สรยุทธ์ นำบทสัมภาษณ์ของทนายสายหยุดทนายความทนายตั้มให้สัมภาษณ์ว่า นะครับ จากการรวบรวมเอกสารสัญญาต่างๆมองว่าเป็นการให้เงิน71ล้านมาให้ทนายตั้มลงทุนคนเดียว ส่วนก่อนหน้านี้ทนายตั้มอ้างกับพี่หนุ่มว่าให้มาโดยเสน่หาตนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพูดแบบนั้น นี่เป็นคำพูดของทนายความของทนายตั้ม นะครับนะเป็นคนที่รับผิดชอบคดีเมื่อเช้านี้พี่เดย์ก็คุยกับเขา ก็ได้ความรู้ได้อะไรดีนะครับ คือ อันนี้เป็นรายการสรยุทธ์เขาเอาบทสัมภาษณ์ นะครับบทสัมภาษณ์ของทนายสายหยุดซึ่งเป็นทนายความของทนายตั้มบอกว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทนายตั้มทำไมไปบอกว่าให้โดยเสน่หาซึ่งความจริงแล้วแนวทางในการต่อสู้คดีไม่ได้เป็นแบบนั้น นะครับมันเหมือนกลลวงอะพูดง่าย พี่น้องประชาชนก็ไปให้โดยเสน่หาได้ให้โดยเสน่หาแต่ปรากฏทนายความที่รับผิดชอบคดีบอกผมไม่ได้สู้คดีแบบนั้น ผมไม่ได้สู้คดีแบบนั้น นี่คือทนายความครับเมื่อเช้านี้ผมก็คุยกับเขาครับทนายความปาเกียวครับฉายาปาเกียวหน้าเขาคล้ายๆปาเกียวทนายสายหยุดเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทนายตั้มพูดในรายการโหนกระแสว่าให้โดยเสน่หานั้นมันคือกลลวงหรือเปล่า เป็นแผนการของทนายตั้มหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะชี้นำให้มันไขว้เขวไปทางอื่นแต่ในความเป็นจริงเวลาเขาสู้คดีทนายความ ได้เปิดเผยแล้วครับว่าเขาไม่ได้สู้คดีแบบนั้น ตอนที่เขาโดนจับปุ๊บเขาให้การทนายไปปุ๊บเนี่ยเขาให้การอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเรื่องของการให้เงินมาทนายตั้มลงทุนคนเดียวเห็นไหมครับคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้น เวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเราต้องฉลาดและทันนะครับก็คือว่าทนายตั้ม ให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสว่า ให้โดยเสน่หาแต่เวลาสู้คดีไม่ได้สู้คดีแบบนั้น แหมโลกนี้มันคือละคร โลกนี้คือละครบทบาทบางตอนเป็นไงหากิ้งลิงกับหมาเพราะนั้นใครที่ฟังรายการพี่เดย์ก็จะรู้ว่าเทคนิคของคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยในคดีอาญานี่มันโคตรจะพลิ้วเลยนะพลิ้วเลยเห็นนะเพราะอะไรเวลาออกทีวีให้สัมภาษณ์อย่างแต่เวลาสู้คดีเป็นไงอีกอย่างหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าหลงทางคดีทนายตั้มเพราะว่าทนายความเขาออกมาแล้วเขาไม่ได้สู้ว่าให้โดยเสน่หานะครับ เสน่หานี่คือสู้คดีกันทางศาลโซเชียลครับศาลโซเชียลก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเสน่หายังไงเสน่หาอะไร อาดิเดเต็ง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 นะครับก็คือตอนนี้ศาลโซเชียลก็ตัดสินไปแล้วไม่ใช่โดยเสน่หาไม่ใช่โดยเสน่หาแต่ทนายความของทนายตั้ม สู้คดีครับ บอกว่าเขาไม่ได้สู้คดีว่าทนายตั้มรับเงินมาโดยเสน่หาเพราะมันไม่ใช่โดยเสน่หานะครับมันเป็นการเอาเงินของผู้เสียหายมาลงทุนคนเดียว แล้วไม่คืนซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการทวงเงินคืนเรื่องการผิดสัญญาหรือกู้ยืมอันนี้คือแนวทางในการสู้คดีของทนายเขานะครับเพราะฉะนั้นบอกแล้วฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไงตาสว่าง ฟังแล้วตาสว่างเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็เรียนรู้นะครับวิธีการเป็นผู้ต้องหา ว่าท่านจะต้องหลุดคดีอย่างไรอะไรไงเพราะคำว่าผู้ต้องหาเนี่ยมันต้องมีลีลาแล้วครับ นะครับนะผมก็สงสัยทนายตั้มมีความรู้จบเนติบัณฑิตเอ๊ะทำไมไปพูดว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยแสดงว่าอะไรเบี่ยงเบนประเด็นไปทางอื่น นะครับนะคนก็ไปกันใหญ่โดยเสน่หาโดยเสน่หาแต่เวลาสู้คดีไปคนละเรื่องเลย แล้วก็เวลาที่เขาจะ ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยเขาก็ดูจากคำให้การของทนายตั้ม นะที่กองปราบเขาไม่ได้ดูว่าทนายตั้มไปให้การไว้ตามสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆว่าอะไรนะครับนี่ครับนี่ครับคือนะครับทนายความปาเกียวนะครับทนายความสายหยุดนะครับให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าการสู้คดีแม่งเป็นคนละทางเลย สรุปแล้วก็ทนายตั้มแม่งให้การไปเลยเรื่องให้โดยเสน่หา นะคนก็หลงทางแล้วล่อกันใหญ่ไม่มีการให้โดยเสน่หา71 ล้านจะให้โดยเสน่หาเรื่องอะไรแต่เวลาสู้คดีทนายตั้มสู้อีกแบบครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครจะเป็นผู้ต้องหาก็ลองดูนะเผื่อจะเรียนแบบได้เพราะฉะนั้นแนวทางต่อสู้ ในสำนวนกับนอกสำนวนนี่มันคนละศาลนะครับอันนี้เราศาลโซเชียลศาลโซเชียลได้พิพากษาให้ สิทธาเบี้ยบังเกิดแพ้คดีไปแล้วเหลือแต่ศาลยุติธรรมศาลยุติธรรมก็ไปดูในเอกสารในสำนวนที่สู้กันมา เป็นยังไงเขาว่ากันไปนะครับอันนี้เห็นไหมบอกแล้วดูหนังดูละครดูข่าวย้อนดูตัวเองเขาวางแผนไว้แล้วเพื่อจะเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่าเพราะเวลาเขาสู้คดีเขาไม่ได้สู้แบบนี้ นะครับนี่คือคำให้สัมภาษณ์ของทนายความทนายตั้มดังนั้นคำว่าโดยเสน่หาจึงไม่อยู่ในสำนวนของตำรวจและไม่อยู่ในสำนวนศาลเขาก็จะไปสู้กันว่าเป็นการฉ้อโกงหรือว่าเป็นการลงทุนนะถ้าเป็นการลงทุนมันก็เป็นคดีแพ่ง นะศาลก็ยกฟ้องแต่ถ้าเป็นการหลอกลวงทนายตั้มก็ติดคุกเพราะนั้นมันก็มีแค่2ประเด็นครับ เพราะฉะนั้นทนายตั้มเนี่ยแสดงว่าวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้วแค่นั้นแหละ ส่วนความจริงเป็นอย่างไรเราไม่ทราบ เราไม่ได้อยู่ในขณะที่ทั้งผู้เสียหายและผู้ต้องหาคุยกันเพราะฉะนั้นก็ต้องรอศาลตัดสินจ้าเห็นนะฟังรายการพี่เดย์แล้วเนี่ยฉลาดเพราะวันหน้าเราอาจจะต้องตกเป็นผู้ต้องหาเราจะได้รู้ว่าถ้าเราเป็นผู้ต้องหาเราจะต้องทำอย่างไรมีเทคนิคมีเล่ห์มีอะไรยังไงมันนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง บางคนก็บอกเอ๊ะทนายตั้มพูดไปทางนึงให้โดยเสน่หาเมียพูดไปทางนึงทนายพูดไปทางนึงผลคดีจะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ คืออย่างนี้ อย่างคดีทนายตั้มเวลาตำรวจเขากล่าวหาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีบันทึกแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 134 นะครับมาตรา 134 นะครับ มาตรา 134 นะครับนะเมื่อผู้ต้องหามาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวน ให้แจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำ ที่กล่าวหา และแจ้งข้อกล่าวหาการแจ้งข้อกล่าวหาต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิดเป็นไปตามมาตรา 134 วรรคแรกและวรรค 2นะครับเมื่อทนายตั้มปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนพร้อมทนายความ เขาก็จะแจ้งสิทธิ์เสร็จแล้วเขาจะเล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงเป็นมายังไงคุณไปฉ้อโกง ผู้เสียหายอย่างไรต่างเขาจะเล่าเสร็จแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาคดีทนายตั้มมีการแจ้งข้อหาทั้งหมดประมาณ3หน้า อันนี้ผมได้รับทราบจากทนายความของทนายตั้มนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรับทราบข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาแล้วทนายตั้มก็ ให้การไปซึ่งผมได้ทราบว่าเขาเตรียมคำให้การมานานแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ทำไดมาแล้วก็ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนเขาก็เอาทำไดไปเสียบ พรืดหลายแผ่นเลยจบเลยไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว นะครับเรื่องเงิน71ล้านนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่อสู้คดีว่าเป็นการให้โดยเสน่หานะครับนะเพราะฉะนั้น คำให้การของผู้ต้องหาคือคำให้การต่อหน้าพนักงานสอบสวนส่วนเวลาเขาไปออกทีวีเนี่ยเขาจะพูดว่าให้โดยเสน่หาหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน ชัดเจนนะครับ หรือการให้สัมภาษณ์ต่างๆนั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสไปออกรายการดนัยหมาแก่บอกไปเรื่องให้โดยเสน่หาแต่ปรากฏว่าเวลาไปให้การต่อพนักงานสอบสวน ไม่ได้ให้การแบบนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น ทนายตั้มจะไปพูดในทีวีกี่ช่องกี่อะไรต่างๆไม่ตรงกับที่ให้การต่อพนักงานสอบสวนอันนั้นก็เป็นเรื่องนอกสำนวน คือพยานหลักฐานต่างๆที่จะใช้ในการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิดของจำเลยต้องเป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวน พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่เรามานั่งพูดกันในโซเชียลเนี่ยเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวน ศาลไม่นำไปตัดสินหรอกครับเข้าใจชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานต่างๆที่คดีทนายตั้มเนี่ยโดนกล่าวหาฉ้อโกงฟอกเงินน่ะต้องไปดูว่าพอถึงเวลานั้นน่ะอัยการเอาเข้าสู่สำนวนหรือเปล่าไอ้ที่พวกเราพูดกันอยู่ต่างนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดหรือพิสูจน์ความจริงในคดีอาญานะครับชัดเจนไหมครับ นะลองไปหาอ่านเพิ่มนะครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าวิแพ่งมาตรา 74 นะครับพี่เดก็ให้ความรู้เพราะฉะนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์ นะครับคำพูดต่างๆคอนเทนต์นะครับคอมเมนต์ต่างๆไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงในคดีแพ่งหรือคดีอาญา พยานหลักฐานนะครับที่จะใช้ในการพิสูจน์ความจริงคือพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนของศาลถึงตอนนั้นเนี่ย อัยการต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่สำนวนถ้าไม่ได้เอา ก็ไม่สามารถ นะครับก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกอะไร เอามาเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงหรือพิสูจน์ความผิดได้นะครับ นะชัดเจน นะครับคดีทนายตั้มนี่ก็หลายวันแล้วผมเองก็เบื่อไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะเมื่อวานดูข่าวบอกทนายตั้มลบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ นะครับการลบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเรา ยกเว้นว่าเป็นพยานหลักฐานในคดีแล้วไปลบอันนี้อาจจะมีความผิดฐานทำลายพยานหลักฐานแต่ถ้าเกิด ผู้ต้องหา ลบโทรศัพท์ตัวเองทำลายหลักฐานเพื่อตัวเองไม่ต้องรับผิดไม่มีความผิดครับนะครับนะ มันต้องเป็นการลบ ทำลายพยานหลักฐานเพื่อช่วยเหลือคนอื่นถ้าช่วยเหลือตัวเองทนายตั้มสองคนผัวเมียลบ ทำลายหลักฐานหมดเลยมีความผิดไหม ไม่มีความผิดจะมีความผิดต่อเมื่อเป็นการทำลายหลักฐานเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้นถ้าทำลายหลักฐานเผาบ้านทิ้งเอาเอกสารหนีเอาเงินหนีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่มีความผิดนะครับ ทำลายหลักฐานเพื่อช่วยตัวเองอย่างสมมติคดีทนายตั้มที่เป็นข่าวนะ ลบนู่นลบนี่ลบข้อมูลโทรศัพท์ลบอะไรต่างเอาของเอาอะไรไปซุกไม่มีความผิดนะเพราะเป็นการทำลายหลักฐานเพื่อช่วยเหลือตัวเองสมมุติว่ามีการกระทำนะไม่มีความผิด มาตรา184นะฮะผู้ใดเพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ ทำให้เสียหายทำลายหลักฐานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหมายความว่าอะไร184เพราะฉะนั้น ตามรายงานข่าวมีบอกทนายตั้มทำลายหลักฐานลบข้อมูลในโทรศัพท์ถามว่าทนายตั้มมีความผิดไหมไม่มีเพราะทนายตั้มเป็นผู้ต้องหาทำลายหลักฐานเพื่อช่วยเหลือตัวเองไม่มีความผิด เห็นนะฟังรายการพี่เดได้ประโยชน์ไหมวันหน้าเราตกเป็นผู้ต้องหา แล้วเราเป็นผู้ต้องหาแล้วเราทำลายหลักฐานเพื่อช่วยเหลือตัวเราเองมีความผิดไหมไม่มีความผิดครับ เข้าไปดูครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา184เห็นไหม พี่เดให้ความรู้พวกเราได้ประโยชน์ เพราะคนเรามีโอกาสที่จะตกเป็นผู้ต้องหา เหมือนกับทนายตั้มมีทุกคนมีโอกาสตกเช่นไปด่าเขาไปวิจารณ์เขาบางคนก็คอมเมนต์ด่าเขาเงี้ยว่าเดี๋ยวก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาท นะครับพอถูกฟ้องหมิ่นประมาทก็ไปลบที่เราโพสต์ไว้แสดงความคิดเห็นลบไปเพราะเรากลัวติดคุก เพราะเราเป็นคนปากเสียงอยู่ดีๆเราไม่มีอะไรไม่มีงานทำเราว่างเราก็ไปคอมเมนต์ด่าคนนั้นคนนี้ไปมันก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทพอรู้ว่าเขาจะดำเนินคดีเราก็ไปไงไปลบทิ้งซะ ถ้าเป็นการทำลายหลักฐานเพื่อช่วยเหลือตัวเองไม่มีความผิดเห็นนะได้ความรู้ไหม นะครับนะเพราะว่าผมเชื่อคนที่กำลังฟังรายการผมเนี่ยบางคนก็ชอบไปด่าเขาชอบคอมเมนต์ชอบว่าเขาเป็นโจรบ้างชอบว่าเขาเป็นคนเลวบ้างเนี่ยคนพวกนี้วันหนึ่งก็มีความเสี่ยงที่จะต้องติดคุกเพราะอะไรไหม เพราะเราทำไปเรื่อยๆแล้วทำทุกวันด่าคนอื่นทุกวันทุกวันเราก็คิดว่าไงเรานี่แน่นะขนาดมาพิมพ์คอมเมนต์ด่าพี่เดว่าเป็นทนายโจรรับงานโจรเป็นทนายสายโจรขนาดเดชานะผมยังด่ามาแล้วครับโอ้โหเห็นนะก็เกิดความฮึกเหิมก็ไปด่าไปเรื่อยด่านายกด่าคนนั้นด่าคนนี้วันหนึ่งก็ไปไงติดคุกครับ เพราะนั้นใครฟังรายการพี่เดนะครับใครด่าพี่เดเนี่ยเพราะพี่เดเขาไม่ฟ้องนะพอพี่เดไม่ฟ้องพวกนี้ก็ไปเดชาทนายสายโจรเดชาเป็นโจร เดชามหาโจรก็เป็นไงด่าเดชาทุกวันพอด่าไปด่ามาก็พอเห็นคนอื่นเขาโพสต์ก็ไปด่าเขาอีกปรากฏเขาเอาเรื่อง พอเอาเรื่องเขาติดคุกก็เลยทำลายหลักฐานแต่ถ้าทำลายหลักฐานข้อความที่เราคอมเมนต์เนี่ยเราทำลายเพื่อช่วยเหลือตัวเองไม่มีความผิด ก็ได้ความรู้ไปนะครับ ได้ความรู้กันไปเห็นนะเพราะฉะนั้นคดีทนายตั้มที่บอกมีการลบข้อความอะไรนี้ไม่มีความผิด ชัดเจนนะ